สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับวันนี้ ผมจะมาแชร์แล้วกันไม่ได้สอนหรอกมาแชร์โปรแกรมเล่นแขนของผมทั้งหมดเลยด้วยเจ้าดัมเบลนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่บ้านกันหมดแหละยิม ปิดน่าจะปิดตายนะครับไม่น่าจะมีที่ให้เล่นนะครับก็ โปรแกรมนี้สามารถเล่นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยผู้หญิงที่จะเอาไปเล่นอ่ะคุณไม่ต้องกลัวว่าแขนคุณจะใหญ่แบบนี้เพราะว่าไม่เชื่อคุณไปถามผู้ชายได้เลยว่าแขนมันใหญ่ยากหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ฮอร์โมนอะไรเขาน้อยกว่าผู้ชายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงถ้าเล่นไปแล้วเนี่ยแขนคุณจะเล็กลงแล้วมันก็จะไม่ย้วยไม่เป็นเซลลูไลท์นะครับ ส่วนผู้ชายเนี่ยเล่นไปแล้วก็ มันจะทำให้แขนคุณเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ โฟกัสได้ดีในกล้ามเนื้อกลุ่มต่างๆที่ผมเล่นนะครับเดี๋ยวลองเอาไปทำตามมาดูก็หลักๆแขนนะผมจะแบ่งเป็นสามอันแล้วกันมีหน้าแขนก็คือ biceps นะครับหลังแขนก็คือ triceps forearm นะครับก็คือท่อนแขนด้านล่างวันนี้เราจะ บริหารทั้งหมดเลยตามไปดูกันส่วนผู้หญิงอ่ะใครที่ดูอ่ะผมก็อยากแนะนำให้เป็นหลังแขนแล้วกันส่วนใหญ่โอเค ท่าแรกนะครับผมจะเล่นไปที่กลุ่มหน้าแขนก่อนหรือ biceps นะครับก็ เน้นเลยว่าเป็นท่าเล่นที่โดนเฉพาะ biceps นะจะไม่ค่อยโดน forearm หลายคนเวลาเล่นแขนหนักๆเนี่ย คุณจะใช้น้ำหนักเยอะแล้วมันจะโดน forearm ถูกไหม การที่เรากักตัวแล้วอยู่ที่บ้านเนี่ยแน่นอนคุณอาจจะไม่มีดัมเบล มโหฬารเหมือนที่ยิมหรอกคุณก็จะมีดัมเบลแค่ลูกสองลูกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมบอกหลายคลิปแล้วว่าการที่เล่นที่บ้านเนี่ยมันมีข้อดีของมันคือมันฝึกการ โฟกัสไปที่กล้ามเนื้อนะครับ เอ่อ muscle connection ก็จะใช้น้ำหนักแค่ลูกเดียว สำหรับผมนะ แล้วดูเวลาเล่น ท่าแรกนะ หาเบาะหรือเก้าอี้อะไรมา นั่งอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเล่นท่าแรกนะ เปิดข้อมือไปอย่างนี้ ดูผมนะ แล้วแทงศอกมาหน่อยนึง ย้ำนะว่าแทงศอกมาหน่อยนึงนะ ข้อมือม้วนเข้ามา อย่างนี้ ต้าน ลงไม่ต้องสุดมากนะ เพราะสุดมันจะหมดแรง เนี่ยผมขอแบบเนี้ย ลงแล้วต้าน นี่คือท่าที่หนึ่งนะ ทำไปเลย สิบห้าถึงยี่สิบ เล่นแขนนะครับ ท่าที่เน้นแต่โดน biceps นะ ดูผมนะ ตอนลงคุณต้องต้าน แล้วตอนขึ้นอ่ะ คุณต้อง squeeze หรือบีบไว้อย่างนี้ ต้าน เนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ ผมปั๊มไม่กี่ทีเนี่ย อันนี้เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะ เห็นป่ะ เส้นเลือดเริ่มมาแล้ว เลือดเข้าไปปั๊มที่กล้ามเนื้อแล้ว นี่ทำไปเลย เล่นแขนจำไว้ อย่าเหวี่ยงอย่างนี้ แล้วก็อย่าปั๊มแบบยึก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 เงี้ย ต้าน อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับ คุณเล่นเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่า forearm ทำงานน้อยมาก แล้วก็โดนแต่ biceps นะครับ อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับ ทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย สี่เซตนะ เดี๋ยวไปดูท่าที่สองกัน ท่าที่สองนะครับ เป็นท่า basic เลย ก็อาโนชอบเล่นท่านี้ มันจะเป็นการจำลองเครื่อง machine พวกเนี้ย แต่ทีเนี้ยเราเล่นเองที่บ้าน ท่าเนี้ย ถ้าใครเห็นนิตยสารเก่าๆ หรือว่าหนังสือโอซาคุหรือตามในอินเทอร์เน็ตที่เป็นโอซาคุอ่ะ คุณจะเห็นเลยว่าเขาชอบเล่นท่านี้กัน ซึ่งท่านี้ผมบอกเลยว่าเป็นการลดการเหวี่ยง ไม่ใช่ลดอ่ะ มันเหวี่ยงไม่ได้เลย แล้วมันก็จะโดน biceps เต็มๆนะครับ วิธีการเล่นก็คือเอาหลังแขนเราเนี่ยไปทาบที่ขาอย่างนี้ อย่าลงแค่นี้นะ เพราะถ้าใช้ศอกทาบมันจะเป็นงัดอย่างนี้ เอาหลังแขนลงมาต่ำๆหน่อย แล้วตอนเล่นเหมือนเดิมม้วนข้อมือเข้าไป เอาข้างนี้แล้วกันจะได้เห็นภาพ ดู biceps ผมนะ ม้วนข้อมือ บีบ ตอนลงต้าน เนี่ยท่านี้โอซาคุเหี้ยๆเลย แต่แต่บอกเลยว่าโดน biceps เต็มๆนะครับ ต้าน ย้ำนะว่าอย่าลงสุดอย่างนี้ ลงสุดอย่างนี้มันหมดแรง เนี่ยลงแค่ประมาณเกือบสุดเนี้ย แล้วเข้ามาทำสิบห้าถึงยี่สิบอ่ะ พอทำเสร็จปุ๊บเปลี่ยนข้างได้เลย เนี่ยต้าน สี่เซตเหมือนกัน อันนี้คือท่าที่สอง ท่าเนี้ยเอาไปเล่นนี่รู้เลยว่าแบบว่าโอซาคุอ่ะ แล้วแบบว่าโดนเท่นิดหนึ่งท่าเนี้ย ท่าที่สามนะครับ ก็จริงๆอ่ะหน้าแขนอ่ะเล่นแค่สามท่าก็พอละ แล้วก็ไปอาศัยพักน้อยเอา คือแขนอ่ะผมบอกเลยมันเป็นมัดเล็ก คุณก็พักแค่สามสิบวิก็เล่นเซตต่อไปได้แล้ว แล้วก็ตอนที่เล่นเสร็จกับตอนเปลี่ยนท่าก็เล่นต่อได้เลย ต่อไปเป็น forearm นะ forearm คือท่อนแขนตรงนี้ ท่อนเนี้ยสาวๆไม่ต้องไปเล่นหรอก แต่ผู้ชายต้องเล่นเพราะว่ามันเป็นมัดที่แบบว่ามันอยู่นอกเสื้อ เวลาเราใส่เสื้ออะไรเงี้ย มันก็จะโชว์มาว่าเอ้ยเราเป็นคนเล่น weight นะอะไรเงี้ย ดู forearm เวลาเล่นนะ ผมบอกเลยว่าท่าเนี้ยคุณไม่ต้องใช้น้ำหนักหนักเลย ดูผมนะ หนีบแขนไว้ข้างตัว ขึ้น หงาย บิดกลับแล้วลงอันนี้เป็นหนึ่งนะ บิดกลับ สอง ปึ๊บ ไอ้คว่ำยังไม่แนะนำเพราะว่าเดี๋ยวเจ็บข้อมือเอาหงายเอาปึ๊บบิดกลับบิดเข้านี่ เนี่ยโคตรปวดแล้วเวลาเล่น forearm นะไม่ต้องขึ้นมาสูงขนาดนี้มันได้พัก ขึ้นแค่ขนานพอหงายกลับลงเนี่ยโคตรล้า ทำไปเลยสิบห้า ถึงยี่สิบถ้าดัมเบลใครหนักก็สิบสองก็พอแล้วเนี่ย สี่เซตโคตรล้าเลย นี่นะครับลองเอาไปทำกันดู วิตามินเม็ดฟู Aloha นะครับผลิตที่ประเทศเยอรมนีอยากให้ลองทุกคนจริงนะเพราะว่าวิตามินตัวนี้เนี่ยเป็นเม็ดฟูทานง่าย มันจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะเพราะในนี้มีวิตามินสูงมากแล้วที่สำคัญเลยใครที่อดนอนพักผ่อนน้อยลองเอาไปทานกันดูนะครับส่วนใครที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ย มันจะช่วยในเรื่อง recovery กล้ามเนื้อได้ไวขึ้นนะเพราะวิตามินเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้กล้ามเนื้อมันซ่อมแซมได้ไวขึ้นนะครับยังไงสนใจก็สั่งมาได้นะครับที่ ไลน์ แอท aloha bkk นี้นะครับหนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับแคลอรี่ไม่มีนะน้ำตาลศูนย์นะครับส่วนโปรโมชั่นก็หกแถมหนึ่ง สิบแถมสองนะครับสั่งกันมาได้เลย ถ้าถ้าหน้าแขนผมแถมให้อีกท่าแล้วกันอันนี้ก็เป็นท่าแบบ basic old school สุดๆแล้วน่าจะเคยเล่นทุกคนแต่หลายคนที่เล่นท่านี้อาจจะจังหวะไม่ได้แล้วก็การ ถ่ายน้ำหนักไปที่กล้ามเนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือท่า one arm bicep curl นี่แหละก็คือท่านี้ที่ทุกคนรู้จักอ่ะ คือท่านี้จริงๆแล้วอ่ะ point หลักนะแขนคุณอ่ะต้องหนีบไว้แล้วเวลายกขึ้นมาคุณต้องเปิดแขนให้มันขนาดนี้ แล้วตอนลงอ่ะต้านแล้วบิดกลับแต่จังหวะการเล่นของมันคือเป็นอย่างนี้ บีบใช่ไหมต้านพอเนี้ยลงปุ๊บข้างเนี้ยขึ้นเลยตัวมันจะสามารถที่จะเนี่ยเหวี่ยงอย่างเงี้ยได้นิดนึงต้านเนี่ยตัวมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องแบบตัวล็อกแบบเป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ยเข้าใจปะเอาให้มันแบบ เนี่ยลงมาต้านเราขึ้นซ้ายขวาเป็นหนึ่งนะสักสิบสองสิบห้า ท่านี้จะได้ทั้งทั้ง forearm ทั้ง biceps เลย แต่ส่วนใหญ่อะท่าที่แบบผมเห็นคนเล่นกันผิดๆนะคุณจะเล่นกันแบบ อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่แต่ถามว่าโดนบอกมันก็โดนแหละแต่แบบว่าลองเปลี่ยนไปเล่นอย่างนี้ดูต้านแล้วขึ้นอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะทุกท่าที่ผมสอนไปอ่ะยืนกับนั่งอ่ะ มันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่หรอกแต่นั่งอ่ะมันจะเหวี่ยงไม่ได้มันก็จะค่อนข้างโดนกว่าแต่แนะนำว่าถ้าอยู่บ้านอ่ะอาทิตย์นี้เล่นนั่งแล้วอาทิตย์หน้าก็ยืนบ้างทำสลับสลับกันไปเดี๋ยวไปดูหลังแขนว่าเล่นยังไงอันนี้เล่นสี่เซตเหมือนกันซ้ายขวาเป็นหนึ่งทีทำตั้งสิบสอง สิบห้าพักสักสามสิบวิสี่สิบวิแล้วก็เซตสองเซตสามเซตสี่เออ ต่อไปเป็นหลังแขนแล้วนะครับ หลังแขนก็คือตรงนี้จำไว้นะ ผู้ชายถ้าอยากแขนใหญ่ให้เล่นอันเนี้ยเยอะๆ ส่วนสาวๆอ่ะก็ต้องเล่นเยอะๆ เพราะว่าผู้หญิงอ่ะมันจะเป็นแบบห้อยๆอย่างเงี้ย เล่นแล้วมันจะทำให้แบบว่ามันไม่ยาน มันไม่ย้วยนะครับ แล้วผู้หญิงเล่นไม่ต้องกลัวแขนแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวเลย ไม่มีทางนะครับ เล่นแล้วแขนคุณจะยิ่งเล็กลงแล้วก็ชับนะครับ ใส่เสื้อผ้าแขนกุดก็จะสวย ท่าแรกเป็น one arm dumbbell kickback ท่านี้เนี่ยขนาดผมตัวใหญ่นะ ผมยังเล่นได้ไม่หนักเลย เวลาเล่นนะ คุณก็เอาดัมเบลมาอันเดียว หาที่ยันนะ คุณจะยันกำแพงบ้าน ยัน ที่กั้นชั้นสองระเบียงได้หมดเลย ตัวแอนหลังนี้นะ แล้วเวลาเล่นดูผมนะ ตรงเนี้ย ตั้งแต่ไหล่จนถึงท่อนแขน ตรงเนี้ยล็อกไว้เลย จุดหมุนอยู่ตรงนี้ ดูผมนะ คุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบ ล็อก ให้มันออกไปข้างหลังเนี้ย คุณจะออกไปข้างๆก็ได้ แต่พอยหลักของท่านี้ดูผมนะ เนี่ยหนึ่งสองแล้วต้าน เนี่ย ย้ำเลยว่าต้องแขนตึงแล้วค้างไว้หน่อย มันจะเข้าไปข้างในเลย เนี่ย โคตรโดน ท่านี้ถ้าทำโดนแล้วตะคริวจะกินเลย เนี่ยทำข้างสิบสองสิบห้าก็พอ สมมติว่าผมเสร็จแล้วปึ๊บผมก็เปลี่ยนข้าง เนี่ยหาที่ยันตรงไหนก็ได้ เนี่ย เนี่ย ลง เนี่ย สิบสองถึงสิบห้า โคตรโดนนะครับ แล้วอย่ารีบ อย่าแบบอย่างเงี้ย มันจะไม่โดนเลย นี่ เออ นี่คือท่าแรกของเล่นหลังแขน เดี๋ยวมาดูท่าที่สองกันว่าเป็นยังไง ท่าที่สองนะครับ ก็เป็นท่าโอสคูของหลังแขน ท่านี้น่าเชื่อว่าหลายคนเคยเล่น คือ อึ๊บอย่างนี้จำไม่ได้ว่าชื่อภาษาอังกฤษคืออะไรนะ แต่เวลาเล่นอ่ะ ดูนะ หลายคนอ่ะที่พลาดอ่ะ เวลาเล่นแล้วเจ็บอ่ะ คุณไม่มีความจำเป็นต้องเอาศอกไปตรงอย่างนี้ ศอกเอาแบบธรรมชาติที่คุณสบายตัวที่สุด แต่ตอนเล่นอ่ะ ขึ้นไปให้สุดอย่างนี้ แล้วตอนลงมาก็แค่ต้าน แต่ลงให้ลึกนะ เนี่ย ถ้าเกิดกลัวไหล่หลุดก็เอามือมาล็อกไหล่ไว้หน่อย อย่างนี้ ท่านี้อย่าเล่นหนักนะ เจ็บหลังล่างแน่นอน เจ็บไหล่แน่นอน เอาประมาณนี้ นี่ ต้าน ดูนะ ตอนเล่นอ่ะ ขึ้น ไม่ต้องสุดหรอก แล้วตอนลงอ่ะต้าน แล้วลงลึกหน่อย เออ ท่านี้ยิ่งลงลึกมันจะยิ่งโดน เนี่ย ต้าน อย่าปั๊มอย่างนี้นะ ปั๊มนี้ไม่เอา เดี๋ยวเจ็บศอก ทำสองข้าง ต้าน นี่ ประมาณนี้ อันนี้ทำไปเลยข้างละสิบห้าถึงยี่สิบได้เลย เนี่ย แค่นี้ก็ปวดละ ทำสองข้างนะ สาวๆ เอาไปทำซะ ใครที่เพิ่งเริ่ม เริ่มที่น้ำหนักเบาก่อน แล้วเล่นจำนวน อย่าเพิ่งเล่นหนัก แล้วจำนวนน้อย เดี๋ยวบาดเจ็บนะครับ เล่นที่บ้าน ไม่มีใครดู ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ เออ นี่คือหลังแขนท่าที่สอง เดี๋ยวมาดูท่าสุดท้ายกัน ท่าสุดท้ายนะครับ เป็นท่าเบสิกเลยที่ ผมใช้คำว่ามันทำได้ทุกอายุทุกช่วงอายุเลยจะแก่จะเด็กจะอะไรทำได้หมดเลยแล้วแล้วไปท่านี้เป็นท่าที่เล่นแล้วแบบโคตรจะโดนนะคือต่อให้คุณเล่นไม่เป็นก็โดนก็คือ dip กับเก้าอี้นะครับ แนะนำว่าให้เล่นปิดท่านี้ต่อให้ยิมมันเปิดปกติอะผมจะเล่นปิดตลอดเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นท่าคิงหลังแขนของผมเลยอะท่านี้ดูนะเวลาเล่นนะมือวางอย่างนี้ต้องหาเบาะนะใครที่มีเก้าอี้ที่บ้าน เป็นเก้าอี้นั่งธรรมดาเนี่ยเวลาเล่นอะเอาไปพิงกำแพงด้วยไม่งั้นเดี๋ยวหงายหลังนะดูนะอย่างนี้ ขาเนี่ย จะวางใกล้หรือไกลเนี่ยถ้าเกิดใกล้อ่ะมันจะเบาลงหน่อยแต่ถ้าไกลมันจะหนักขึ้นใครที่เพิ่งเริ่มก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันแล้วเวลาเล่นดูผมนะแอนหลัง แล้วตอนลงนะพับศอกลงหลังเฉียดเบาะลงเป็นมุมดิ่งอย่างนี้เราขึ้นมาให้สุดนี่ ทำไปเลยสิบห้าใครเพิ่งเริ่มก็สิบสองก็ได้ใครที่แบบไม่ค่อยเมื่อยก็ยี่สิบก็ได้นี่อย่างนี้นะไม่ปั๊มนะขอต้านแล้วขึ้นที่สุดต้านแล้วขึ้นที่สุดท่าที่เล่นผิดของท่านี้คือดูนะท่าคุณจะเป็นอย่างนี้ คุณจะลงไปข้างหน้าอย่างนี้ไม่เอาให้ลงมุมดิ่งแล้วขึ้น นี่ ถ้าเริ่มแข็งแรงขึ้นก็ไกลหน่อยนี่แล้วลงแล้วขึ้น อย่างนี้ทำไปเลยสี่เซตนะครับสิบห้าถึงยี่สิบใครเพิ่งเริ่มก็สิบสองนะครับ ก็วันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะการออกกำลังกายที่บ้าน ผมก็แนะนำว่าช่วงนี้โควิดมันโรคระบาดอะไรเงี้ยออกกำลังกายที่บ้านเสริมภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดเนี่ย มันเริ่มได้ที่ตัวเรานะครับก็พยายาม ถ้าเห็นว่าคลิปผมดีนะก็ไปดูดูแล้วทำตามกันหน่อยนะครับส่วนใครนะครับที่สนใจจะ train ออนไลน์หรือ train ส่วนบุคคลที่ยิม private แห่งนี้นะครับ Studio Aloha นะครับ นี่ที่นี่เลยก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ ไลน์ แอด สตูดิโอโลห้าข้างล่างเนี่ยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้า